โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ร่วมต้อนรับองคมนตรีติดตามยุทธศาสตร์พัฒนาท้องถิ่น วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางณัฐกฤตา อมฤต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดถ้ำรงค์ พร้อมด้วยคณะครูร่วมให้การต้อนรับพลเอกดาพงษ์ รัตนสุบรรณ องคมนตรี ในโอกาสเดินทางมาติดตามการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ณ สวนตาลลุงถนอม ตำบลถ้ำรงค์ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ภายในงานมีการจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานของชุมชนต้นแบบในหลายด้านอันสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชน ได้แก่ ชุมชนต้นแบบด้านเศรษฐกิจ ชุมชนต้นแบบด้านสังคม โรงเรียนต้นแบบด้านการศึกษา ชุมชนต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงอาหารพื้นถิ่นของตำบลถ้ำรงค์เพื่อเผยแพร่อัตลักษณ์ท้องถิ่นและส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนผ่านวัฒนธรรมการกินอยู่ การเข้าร่วมในครั้งนี้แสดงถึงบทบาทของโรงเรียนวัดถ้ำรงค์ในฐานะหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่ที่มีความมุ่งมั่นร่วมพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนตามแนวทาง มหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่น อย่างเป็นรูปธรรม ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใน ที อาร์ News ข่าวสารโรงเรียนวัดถ้ำรงค์เพื่อทุกคนในชุมชนของเราสวัสดีค่ะ